ก็ สวัสดีนะครับ ช่องทนาย สายเดือดนะครับ วันนี้ก็หลังจากที่ว่าไม่ได้ไลฟ์สดมานาน เพราะว่า หลายเดือนอยู่คลิปก็ไม่ได้ทำเพราะว่าไปดำเนินการเรื่อง บริษัท อยู่นะครับทำบริษัท กฎหมายนะครับ ไป รับงานเคลียร์งาน นะครับ ไป รับงานจากบริษัท แล้วก็ไปประมูลงานมาทำนะครับ ก็เลย หลายเดือนหน่อยที่ไม่ได้ ทำคลิป เพราะว่า ไป ทำอย่างอื่นมาก่อนนะครับ มีวันว่างๆก็มาทำวันนี้ก็ มีหลายคนนะครับ สอบถามมามากเลยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับบัญชีม้า นะครับ ไม่ต่ำกว่า 100 คนนะครับ ถามผมมานะครับ เกี่ยวกับบัญชีม้านะครับ ที่ว่า โดนหมายเรียกเป็นพยานและทั้งหมายเรียก ผู้ต้องหานะครับ บัญชีม้าคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นก็คือ มีบัญชีม้า มีม้าก็ต้องมีจ็อกกี้นะครับ จ็อกกี้ก็เหมือนกับว่า เป็นคนที่คอยควบคุมฮะบัญชีนะครับ ว่าจะโอนไปบัญชีนี้จะโอนเงินไปจากบัญชีนี้ไปบัญชี ที่1ไปบัญชีที่2ที่2ไปที่3ที่3ไปที่4นะครับ โอนไปเรื่อยๆนะครับ ก็เปรียบเทียบก็คือ ม้าก็ต้องมีจ็อกกี้ขี่ในการควบคุม นะครับ ก็ ที่ผมสังเกตมานะครับ ที่มาปรึกษาและที่ได้ ลงลึกในการทำคดีให้นะครับ ก็ จะเกิดขึ้นนะครับกับ ประชาชนนะครับ หรือบุคคลที่ว่า ไม่มีงานทำนะครับ อยู่ในช่วงตกงานนะครับ ขาดเงินต้องการเงิน นะครับ พวกนี้จะ รู้จุดอ่อนนะครับ ของคนที่ว่า ตกงานไม่ได้ทำงานนะครับ อยู่ว่างๆนะครับ ไม่มีเงินนะครับ ก็จะใช้เงินนะครับ เป็นตัวล่อนะครับ ซึ่งมาในหลายรูปแบบนะครับ บางคนหางานอยากสมัครงานนะครับ ก็ ถูกให้กรอกข้อมูลนะครับ หรือมีการให้ บัญชีโดยบอกว่าจะเป็นบัญชีที่ว่าโอน เงินเดือนนะครับ มีการคุยทาง Facebook ส่วนมากจะทักเข้ามาทาง Facebook นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือจะทักมาใน Facebook หรือว่ามีเพจรับสมัครงาน นะครับ หรือ เป็นเพื่อนกันใน Facebook นะครับ แล้วก็มีการ คุยกันวันสองวันนะครับแล้วเขาก็รู้จุดอ่อนเรานะครับว่าเอ้ยเราไม่ขาดเงินไม่มีงานทำ นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการต่างๆหลอกล่อนะครับ ให้เรานะครับ นำหมายเลขบัญชี ธนาคารของเรานะครับ ไปให้เขานะครับมิจฉาชีพนะครับก็คือให้จ็อกกี้ นะครับเราก็คือม้านะครับที่เขาควบคุมนะครับก็คือ ง่ายๆคือจุดอ่อนของเราไม่มีงานทำไม่มีเงิน นะครับอาจจะเป็น ให้ค่าตอบแทนนะครับครั้งละ 3,000 5,000 นะครับที่ผม ทำสถิติไว้เลยง่ายๆเลยก็ว่า ไม่เกิน 3,000 บาท นะครับเก่งสุดก็คือ 5,000 นะครับบางรายนะครับก็ได้800 900ก็มีนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้น บัญชีนะครับที่ผมดูหรือที่ได้รับฟัง หรือได้ให้คำปรึกษาไปนะฮะ บัญชีของเราเนี่ยจะใช้ได้ไม่เกิน1อาทิตย์นะครับก็จะถูก ตำรวจนะครับอายัดบัญชีง่ายๆเลยผมว่าเกือบทุกบัญชีนะครับใช้กันไม่เกิน1อาทิตย์นะครับแล้วจะมีผู้เสียหายนะครับไป แจ้งความกับตำรวจนะครับ ว่า โอนเงินไปบัญชีนี้นะครับและตอนนี้ ตำรวจก็จะ สืบสวนเส้นทางการเงินนะครับ บัญชีเรา อาจจะกระโดดไปบัญชีอื่นอีกครับโอนไปเรื่อยไปเรื่อยเรื่อยแต่วิธีการเนี่ยผมเจอนี่ผมต้องยอมรับมิจฉาชีพอย่างหนึ่งเลยนะครับว่าเก่งมากนะครับค้นหาวิธีการหลอกล่อ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนะครับหรือยินยอมเพื่อค่าตอบแทน เล็กๆน้อยๆนะครับแต่มันแลกมาด้วยกับ แลกมาด้วยกับ เขาเรียกว่าไงอ่ะเสียเวลา เสียหาย มีสิทธิ์ติดคุกด้วยนะครับ เพราะว่ามีโอกาสติดคุกสูงนะครับเพราะยอดเงินที่ผมเจอมาต่ำๆยังต่ำๆเลยที่มีการโอนเงินผ่านกันเนี่ย ไม่ต่ำกว่าแสนนะครับน้อยสุดที่ว่าโทรมาปรึกษาผมหรือที่ผมพบเจอนะครับ ไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทน้อยสุดก็คือแสน นะครับ น้อยสุดนี่คือ 100,000 บาทแต่ล่าสุดที่ผมเจอก็คือ 2.5 ล้าน นะครับเงินโอนผ่านบัญชีนะครับ2,500,000 บาทนะครับ ซึ่ง ถามว่ามีมูลค่าเยอะมากนะครับเยอะมากๆนะครับกับ การที่เราไปเสี่ยงเปิดบัญชีนะครับและมีความผิดนะครับก็อาจจะมี หลายคนนะครับที่ได้รับหมายเรียก นะครับไปเป็นพยานนะครับก็ทางตำรวจก็จะสอบสวนนะครับว่า มันเกิดเหตุที่มาที่ไปที่มายังไงคือ ไปเปิดบัญชีเราไปเปิดบัญชีได้ไงหรือบัญชีเราเนี่ย เป็นบัญชีที่ผู้เสียหายเนี่ยโอนมาได้อย่างไร ก็จะมี แนวทางการสอบสวนของตำรวจนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งส่วนมากครับไม่รอด ไม่รอดหมายความว่ายังไงคือไม่รอด ในที่ในความหมายของผมก็คือว่า นะฮะ มันเคลียร์ไม่ได้นะครับ เพราะผู้ถูกกล่าวหาหรือพยานทุกคนนะครับ ไม่มีเงินอยู่แล้วนะครับ และค่าเสียหายมันสูง และการเจรจากับ ผู้เสียหายนะครับ ถ้าอย่างน้อยเนี่ยผู้เสียหายเนี่ย เขาไม่ได้เสียหายหลักแสนสองแสนบางคนเสียหายเป็นล้าน หรือขนาดแค่2-3 แสนเนี่ยเราจะมีกำลังที่จะไป ชำระคืนเขาไหมนะครับ ถึงแม้ว่าชำระคืนนะครับ ถ้ามันเป็นข้อหาฉ้อโกงธรรมดาเนี่ยมันยังยอมความได้นะครับ ก็คือชำระค่าเสียหายจบถอนคำร้องทุกข์ไปนะครับ แต่ส่วนมากมันจะเป็นร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนะครับ มันเป็นข้อหา ที่ไม่สามารถยอมความกันได้นะครับ เป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้ เป็นอาญาแผ่นดินนะครับ ก็70%นะครับ ที่ผมเจอคือจะ เจอข้อหานี้นะครับ บางคนก็ อยู่ในขั้นที่ว่า นัดพร้อมแล้ว ก็ บางคนก็อยู่ในชั้นครับหมายเรียกเป็นพยานนะครับหรือเป็นหมายเรียกผู้ต้องหาครั้งที่1ครั้งที่2นะครับ เยอะมาก นะครับ ก็ ขอให้ระมัดระวังกันนะครับ ในเรื่องนี้ว่า ผมเข้าใจแหละว่า ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับ พวก มิจฉาชีพนะครับมันก็เข้าใจมา เล่นจุดนี้ของเราหรือแผนนี้ของเรานะครับ ว่าเราต้องการใช้เงินนะครับ หรือว่าเราต้องการ ยังต้องการเงินนะครับ ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ คือมันไม่คุ้มนะครับ ง่ายๆ คือมันไม่คุ้มจริง ๆนะครับ บางคนนะครับ มันต้องเสียเวลานะครับว่า เราเปิดบัญชีอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ แต่ผู้เสียหายไปแจ้งความอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ แต่เรานะครับก็สามารถคุยกับพนักงานสอบสวนทาง ต้นทางนะครับที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ ให้ส่งสำนวนนะครับมาที่ สถานีตำรวจ ที่บ้านเราหรือว่าที่เราอยู่นะครับ เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายเพราะว่า มันค่าใช้จ่ายสูงมากเลยครับ นั่งไปให้ปากคำนะครับ ที่สมมุติเราอยู่อุบลไปเชียงใหม่โอ้โหค่าใช้จ่าย มันงอกมันเงยขึ้นมานะครับ เยอะแยะมากนะครับ ก็ ยังไงก็ให้โปรดระมัดระวังกันด้วยนะครับไอ้เรื่องบัญชีม้านะครับ ซึ่งเป็นตอนนี้เป็นเรื่องที่ ฮอตฮิตมากเลยที่ผมได้รับการ โทรมาปรึกษานะครับแล้วก็ส่งหมายเรียกมาให้ผมดูหรือหมายเรียกผู้ต้องหานะครับหรือ วันนัด พร้อมนะครับหรือ จะสืบพยานแล้วนะครับ ก็ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าหวาดที่น่ากลัวนะ เพราะว่ามันเสียเวลาจริงๆ นะครับว่าโหเราต้องไป ต่อสู้คดีเราก็ต้องไปสรรหาพยานหลักฐานว่าเอ้ยเราไม่ได้มีเจตนาหรือว่าเราไม่ได้มี เราไม่ได้มีเจตนาที่ว่าจะกระทำความผิดเราจะโยงยังไงหรือเราจะ สืบยังไงหรือว่าจะ หาพยานหลักฐานยังไงให้ทาง ถ้าถึงขั้นที่ว่าศาลขึ้นศาลแล้วเนี่ย เราจะทำไงให้ศาลเชื่อได้ถ้าเราต่อสู้คดีครับว่าเรา ไม่มีเจตนาครับถูกหลอก นะครับมันเหนื่อยในการพิสูจน์เรื่องอย่างนี้นะครับเพราะว่า มิจฉาชีพนี่ เก่งผมยอมรับว่าเก่งจริงๆ นะครับ เก่งมากๆเลยก็ โปรดระมัดระวังกัน ด้วยนะครับในเรื่องบัญชีม้านะครับว่า อย่าไปเสี่ยงนะครับเรา ก็ ควรจะ เขาเรียกว่าไงครับควรจะต้อง ดูดีๆนะครับ ว่า จะถูกหลอกหรือไม่นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับก็ อันนี้ก็ เยอะเหมือนกันเลยครับก็แอปเงินกู้ปลอมนะครับ มีแอปเงินกู้ปลอมนะครับก็คือหลายคนนะครับที่ต้องการแหล่งเงินกู้ นะครับแต่ไม่มี เขาเรียกว่าครับไม่มีหลักทรัพย์ ไม่มีหลักทรัพย์ที่จะเอาไป เป็นหลักประกันนะครับในการกู้ยืมเงินกับสถาบันการเงินนะครับหรือ กับไฟแนนซ์ต่างๆนะครับ ก็ อันนี้ก็เยอะเหมือนกันครับที่โทรปรึกษาผมแล้วก็ ผมได้ดูวิธีการของ แอปเงินกู้ปลอมนะครับโอ้โหหลายแอปมากเลยนะครับก็ไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับมีแอปหนึ่งก็ ถูกปลอมขึ้นมาครับเป็นแอปชื่อดังชื่อหนึ่งนะครับ ก็ ให้โปรดระมัดระวังกันนะครับถ้าจะ กู้เงินนะครับก็ดูดีๆนะครับว่า เรา ดำเนินการกู้เงินเนี่ยครับมันไม่มีหรอกครับที่ว่า ก่อนที่เราจะกู้เงินเนี่ยเราต้องโอนเงิน ค่า ประกันวงเงินนะครับหรือ ประกันต่างๆนะครับโอนให้เขาก่อนและในการโอนนี่โอนในนามบุคคล เลยนะครับ ไม่ใช่โอนนี่คือบัญชีผู้รับโอนเนี่ย เป็นบัญชี นามบุคคลนะครับไม่ใช่บัญชี ในนามชื่อของบริษัทนะครับ แล้วก็ พูดจาหว่านล้อมนะครับวิธีการนะครับให้เรา เซ็นลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ครับเป็นเซ็นสัญญากู้นะครับ มีให้เราเซ็นเป็นลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับเซ็นในสัญญากู้นะครับแล้วก็มี การยืนยันตัวตนนะครับ ให้ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับมี ครบทุกอย่างทำเหมือนแบบเนียน ให้เราตายใจนะครับแล้วก็จะ สร้างพล็อตเรื่องขึ้นมาว่า วงเงินคุณได้รับการอนุมัติแล้วนะครับจำนวนเท่านี้นะครับแต่คุณต้องโอนเงินค่าประกันมาก่อน ครั้งแรกโอนมาก่อน 5,000 บาทนะครับถ้าเราโอนครับก็จะหลอกให้เราโอนต่ออีกช็อตหนึ่งครับว่า แต่ต้องโอนเพิ่มตรงนี้อีก 10,000 บาทนะครับ แล้วก็จะหลอกให้เราโอนเรื่อยๆนะครับจนเรา นั่นแหละจะรู้ตัวว่าถูกหลอกนะครับหรือบางทีให้เราดำเนินการยืนยันตัวตนนะครับแล้วก็ พอบอกว่าวงเงินเราได้รับการอนุมัติแล้วนะครับทำเอกสารทุกอย่างได้รับการอนุมัติแล้วนะครับแต่ติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งว่าเราพิมพ์ หมายเลข13หลักเราผิดนะครับขาดไปตัวหนึ่งนะครับ ระบบจึงไม่สามารถดำเนินการโอนเงินได้นะครับต้องโอนเงินประมาณ 60% จากยอดเงินสมมุติคุณ ได้รับวงเงินอนุมัติเขาจะอนุมัติ ลักษณะนี้ครับ 100,000 บาทนะครับคุณต้องโอนเงินมาปลดล็อกที่คุณ ดำเนินการทำยืนยันตัวตนโดยหมายเลขพิมพ์เลข13หลักผิดนะครับไปตัวหนึ่งนะครับคุณต้องโอนเงินมาปลดล็อกก่อนนะครับ ครั้งแรกต้องโอนมาจำนวน 10,000 บาทนะครับ เราเผลอโอนไปนะครับต่อมาบอกโอ้ยังไม่ได้นะครับ เนี่ยเรากำลังแก้ปัญหาระบบกับสำนักงานใหญ่นะครับสำนักงานใหญ่แจ้งมาว่าต้องโอน ประมาณ 50% จากวงเงินนะครับเขาถึงจะโอนเงิน โอนกู้ให้เราเราบางคนก็หลงเชื่อครับโอนซ้ำเข้าไปอีกครับ 4-5 หมื่นนะครับ สุดท้ายไม่ได้เงินครับถูกหลอก นะครับ และเงินที่โอนไปก็คือเป็นชื่อของบุคคลธรรมดานะครับก็คือเรากู้เงินนะครับในแอปเงินกู้ซึ่งเป็นในชื่อในนามบริษัทนะครับแต่เวลาโอนเงิน ให้เกี่ยวกับการปลดล็อก ที่เรา โอนให้กับ เป็นชื่อบุคคลซึ่งผมผิดสังเกตก็ หลายคนนะครับ เราอยากได้เงินนะครับตกหลุม นะครับโอนเงินไปให้ครับแต่ว่าจับโป๊ะผิดสังเกตได้ว่าเอ้า เวลาโอนเงินทำไมเป็นชื่อของ บุคคลนะครับ ไม่ได้ชื่อบริษัท นะครับ มันก็เป็นข้อพิรุธสังเกตนะครับ ก็คือว่าไม่มีหรอกครับ คือกู้เงินแล้วเราต้อง จ่ายเงินใดๆก่อนนะครับ ไม่มีครับจำไว้เลยครับ ถ้าจะกู้เงินทางแอป หรือกู้เงินทางบริษัทอะไรก็แล้ว แต่ถูกต้องตามกฎหมายทั้งไฟแนนซ์ทั้งสถาบันการเงินนะครับ ไม่มีการให้เราโอนเงินก่อนอยู่แล้วครับนะฮะ ก็ฝากไว้ให้เป็นข้อคิดนะครับ เรื่องบัญชีม้านะครับ โปรดระวังด้วยนะครับ แล้วก็